สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสำโรงภูมิใจนำเสนอ การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประจำปี 2568 ประเภทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกฤษณาทัดเทียม เป็นผู้นำอชตำบลโนนกะเลนอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ปฏิบัติหน้าที่ผู้นำอชตำบลโนนกะเลนอำเภอสำโรง เป็นระยะเวลา 6 ปีค่ะ
นางกฤษณาทัดเทียม ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนตำบลโนนกาเล็นอำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ได้รับการคัดเลือกเป็นอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอชตำบลโนนกาเล็นตั้งแต่ปี 2562 ถึงปัจจุบันในการปฏิบัติหน้าที่ตามบทบาทภารกิจผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนได้มีการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ การปฏิบัติและมีส่วนร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงใน 3 ด้านอย่างเป็นรูปธรรมในฐานะผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนได้มีการปลูกพืชผักสวนครัวรั้วกินได้อย่างต่อเนื่องเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายมีการเลี้ยงสัตว์ไว้เพื่อบริโภคอีกทั้งสามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่ครัวเรือน สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนโดยมีการบริหารจัดการขยะการปลูกจิตสำนึกเรื่องการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับสมาชิกในครอบครัวและชุมชนการรีไซเคิลลดการใช้ผลิตภัณฑ์สร้างขยะการทำถังขยะเปียกจากเศษอาหารเพื่อทำปุ๋ย สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคมโดยมีการปฏิบัติศาสนกิจสาธารณประโยชน์อย่างต่อเนื่อง การร่วมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะด้วยจิตอาสาร่วมกิจกรรมรำเพลงมาศอุบลเนื่องในวันสถาปนาครบรอบ 231 ปีจังหวัดอุบลราชธานี มีผลการปฏิบัติงานด้านอาสาสมัครเป็นที่ประจักษ์ในฐานะผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนได้ขับเคลื่อนภารกิจตามบทบาทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน 10 ภารกิจให้บรรลุผลสำเร็จเกิดประสิทธิภาพดังนี้ 1. การจัดเก็บข้อมูลเพื่อการพัฒนาชนบทจปทข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านข้อมูลอื่นๆร่วมเป็นคณะทำงานการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปทและข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านด้วยเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ระดับตำบล 2. การขับเคลื่อนแผนชุมชนร่วมกับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนในการขับเคลื่อนแผนชุมชนให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำตั้งแต่ต้นเพื่อแก้ไขปัญหาชุมชนของตนเองและทุกคนในชุมชนร่วมรับประโยชน์ที่เกิดขึ้น การขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชน สนับสนุนการขับเคลื่อนศูนย์เรียนรู้ชุมชนให้มีศักยภาพในการจัดการองค์ความรู้สามารถเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหาในชุมชนเป็นแหล่งพัฒนาองค์ความรู้และนำความรู้ไปใช้ในการแก้ปัญหาในการประกอบอาชีพของชุมชน เป็นแกนนำในการส่งเสริมให้ประชาชนรู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเอง โดยการร่วมรณรงค์การไปใช้สิทธิเลือกตั้งในทุกระดับเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ชุมชน 5. การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยการบริหารจัดการขยะส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนมีการจัดสุขลักษณะในบ้านและมีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าโดยแยกขยะที่ทิ้งไปแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำอีกครั้งได้เช่นใช้ถุงพลาสติกซ้ำใช้กระดาษรีไซเคิลและขวดพลาสติกเป็นวิธีที่ได้นำมาปรับใช้กับชุมชนสามารถลดปริมาณขยะได้จำนวนมาก 6. การขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วยังมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชนตำบลและอำเภอโดยเป็นวิทยากรถ่ายทอดภูมิปัญญาโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนและโคกหนองนา ร่วมกิจกรรมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งในชุมชนและร่วมกับหน่วยงานภาครัฐรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดของอำเภอและให้ความรู้กับคนในชุมชนเพื่อลดปัญหายาเสพติดด้วยการตั้งด่านชุมชนในการคัดกรองผู้เสพ 8. การแก้ไขปัญหาความยากจนร่วมเป็นทีมปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยร่วมลงพื้นที่เคาะประตูติดตามช่วยเหลือตลอดจนประสานความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการให้ความช่วยเหลือเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนครัวเรือนเปราะบางครัวเรือนผู้พิการในพื้นที่อำเภอสำโรง 9. การส่งเสริมอาชีพเข้ารับการฝึกอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้จากผู้ที่ประสบความสำเร็จตามโครงการส่งเสริมการฝึกอาชีพการทำขนมหลังจากการเข้ารับการฝึกอบรมได้นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองและชุมชนโดยการต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายมีมาตรฐานและมีรายได้เพิ่มขึ้น 10. การส่งเสริมทุนชุมชนร่วมงานมหกรรมส่งเสริมการออมแลกเปลี่ยนเรียนรู้และนำความรู้ที่ได้มาใช้ประโยชน์ในการพัฒนาตำบลและอำเภอส่งเสริมให้คนในชุมชนเข้าถึงแหล่งทุนในชุมชนเช่นกองทุนหมู่บ้านกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นวิทยากรครูพาทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริและหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการประยุกต์ใช้ สนับสนุนในการประกอบอาหารและเป็นอาสาสมัครที่ไปช่วยเหลือครัวเรือนในการซ่อมแซมบ้านให้แก่ครัวเรือนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติธรรมชาติ ได้รับการแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการในงานพัฒนาชุมชนเป็นคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอสำโรงและคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับตำบล ยึดมั่นและประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีเป็นแบบอย่างและได้เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชนร่วมขับเคลื่อนชุมชนของตนเองให้มีความพอเพียงสามารถปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นได้อย่างมีภูมิคุ้มกัน